โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเมทัลด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Dragon Raja ReRise นะครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟนอกเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูไทม์ไลน์กิจกรรมนะครับ ว่าเฮ้ยเซิร์ฟนอกเนี่ยมันมีกิจกรรมเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็มันจะพอช่วยเราเนี่ยได้ดูว่าเฮ้ยเซิร์ฟเราเนี่ยครับเซิร์ฟเวอร์ C เนี่ยจะมีกิจกรรมตามนี้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะ โอเค อ่ะมาเริ่มกันที่เซิร์ฟเปิดวันแรกนะครับ อันนี้ที่ผมมาเล่นเนี่ยคือเปิดวันที่ 3 เดือน 8 เนาะ ถึงวันที่ 16 เดือน 8 นะครับก็จะเป็นกิจกรรมตี เบสบอลนะครับ เหมือนกับที่เราได้ตีเนาะ เราก็ตีไป เก็บโฮมรันนะครับ แล้วก็เก็บระยะนะครับสำหรับในส่วนของการที่เรามาตีเบสบอลตรงนี้เนาะ แล้วก็ มีการตีบอสนะครับ มีการรับของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ เราจะได้สุ่มในส่วนของตัว SSR 1ตัวนะ แล้วก็มีมาแลกตรงนี้เนาะ ที่เหลือเพื่อนๆก็จะแลกอะไรก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแรกเนาะ พอแล้วนะครับ นับไปครับ 3 4 5 6 4 วันนะครับ ก็จะมีตัวตู้ raid ตู้แรกเข้ามาก็คือตู้ของน้องเอลินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันน้องเอลิอาจจะไม่ได้แปลให้นะครับว่าตัวของน้องเนี่ยมันเก่งยังไงเนาะ แต่ว่าเขานิยมที่จะปั้นน้องกันแบบเยอะมากๆนะ เป็นตัวที่มาตั้งแต่ต้นเกมเนาะ แล้วก็ใช้ได้แบบ ยาวๆเลยนะตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ควรที่จะทำ เป็นตัวแรกนะครับ ในการที่เราจะได้น้องเนี่ยหนึ่งเลยคือได้จาก quest นะครับ 7 วันนะ เรา login 7 วันใช่ไหมมันก็จะได้มานะครับ อันนี้จะได้มา1ตัวแล้วนะครับ ต่อมานะครับ การที่เราสุ่มตู้ raid ของน้องเนี่ยน้องจะมาวันที่ 4 เนาะแต่ว่าเรากว่าเราจะได้ตัวน้องมาเนี่ยก็คือวันที่ 7 นะครับ เราจะต้องทำ quest ตรงนี้ครับ quest ตามนี่แหละที่มันมีตามกิจกรรมนะครับ มันก็จะได้ตรงนี้มานะครับ แต้มนี้เราสามารถเอามาแลกเป็นตัวของน้องได้นะ แล้วก็มีการแจกไปสุ่มฟรีทุกๆวันด้วยใครจะเติมเงินก็ได้นะนี่ครับ เราจะต้องเอาแต้มเนี้ยนะครับ ที่เราได้มานะครับ เอามาแลกเป็นตัวของน้องนะครับ แล้วก็เศษตรงเนี้ยนะครับ เศษอันนี้เนี่ยน่าจะไม่มีตัวของน้องนะ น้องจะไม่สามารถมาใช้เศษตรงเนี้ยในการที่เราจะมาเลือกเป็นตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสุ่มให้มันออกนะครับ ซื้อได้ทั้งหมดเนี่ย60 ใบนะครับ ซื้อ 60 ใบเนาะเราก็ลุ้นเอาว่าเราจะได้หรือเปล่านะ ถ้าใครดวงดีหน่อยก็อาจจะได้นะครับ อาจจะได้เป็นตัวมาเลยนะ โอเคนะครับ สุ่ม 50 ครั้งได้เป็นอันนี้นะ2ใบแล้วก็100 ครั้งนะครับ เป็นอาวุธเนาะ แล้วก็200 ครั้งนะครับ ได้เป็นอันนี้ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอะ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการ์ดอะไรสักอย่างเนาะแล้วก็สุ่มดูเนี่ย700 ครั้งนะครับ ก็ได้เป็นตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ ดูไปแล้วนะสำหรับตัวของน้องเนาะว่าเป็นยังไงนะในการสไตล์การเล่นเนาะโอเค ก็จะมาในส่วนของวันที่ 4 นะ วันที่ 4 เนาะ วันที่ 4 ของเซิร์ฟเปิดนะ ไม่ใช่วันที่ 4 เดือนนี้นะ วันที่ 4 เซิร์ฟเปิดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 10 วัน 11 วันประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับ ก็จะมีกิจกรรมอันนี้นะ 4 5 6 7 นะ ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับ กิจกรรมตัวนี้เราก็ต้องมาเล่นตรงนี้นะ ดูพวกเนื้อเรื่องอะไรเนาะ ตามที่มันบอกนะครับ เป็นการทำ quest เล่นไม่ยากนะครับ ตีนู่นนี่นั่นนะครับ มีการตีบอสเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาทำการแลกเปลี่ยนของตรงนี้นะ ก็เหมือนกับกิจกรรมของน้องเอลิแหละนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวของน้อง นอร์มาเหรอ นอร์มาตัวนี้ยังไม่มีใช่ไหม แล้วก็มี skin ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นน้องกันดูนะ อ๋อ ตัวหิมะเหรอ น่าจะมีแล้วไหมเซิร์ฟเรา เป็นตัว support นะครับ ปึ๊บ เป็นไง buff อ๋อ เป็นการ heal นะครับ ตัวนี้ เป็นการฟื้นฟูแล้วก็มีการ buff เหมือนกับเป็นการ buff ดาบ buff แม่นยำอะไรพวกนี้ด้วยนะ นะครับ ก็เป็นตัว buff เนาะ โอเค อันนี้เราทำกิจกรรมเราสามารถเอา ตัวแต้มมาแลกเป็น skin น้องได้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากตรงนี้เนาะ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เนาะ 7 8 9 ประมาณ 9 วันใช่ไหม ก็จะมีกิจกรรมนี้เข้ามาเป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋านะครับ อันนี้จะแข่งขันกันนะครับ ภายในเซิร์ฟเวอร์เนาะ จะต้องซื้อลูกเต๋าตรงเนี้ยนะครับ 250 นะครับ ซื้อมา แล้วก็เอามา ทำตรงนี้เนาะ แล้วก็จะได้ในส่วนของตัวอันดับด้วยนะครับ มันมีการที่เขาเนี่ยจัดอันดับด้วย แล้วก็ถ้าเราทอยไปเนี่ย เห็นว่ามันจะปลดล็อกตามที่เรา ทำตรงนี้นะ ไม่รู้ว่า quest อะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อ่านไม่ออก มันจะมีการจัดอันดับด้วยนะ นะครับ มันก็จะแข่งขันกันเนาะ ต่อมาก็จะเป็นแมวกวักนะครับ เอ้ย แมวกวัก แมวกวักเป็นการแข่งอันดับ อันนี้น่าจะเป็นแค่ในส่วนของการที่เราทอยของเราเองนะ แล้วก็เก็บ quest ตรงนี้เนาะ จะได้เป็นตัว SSR นะครับ เราสามารถดูได้เนาะว่ามีกี่ตัวนะครับ ตรงนี้ ส่วนมากก็จะเป็นตัวเก่าๆนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรม แมวกวักนะครับ ตรงนี้จะเป็นการแข่งขันอันดับนะ ไอ้ตะกี้นี้ไม่น่าจะแข่งขันเนาะ แข่งขันอันดับเราก็จะได้อันดับตรงนี้มานะครับ มันก็จะได้กล่องพวกเนี้ยนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็ได้ถ้วยตรงนี้มาด้วย ถ้าใครที่แบบว่าเจอเซิร์ฟที่ไม่ค่อยตึงเนี่ย ก็จะได้อันดับดีหน่อยเนาะนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัว UR นะครับ UR เนี่ยห่างจาก กิจกรรมแรกนะครับ ก็คือวันที่เกมเปิดเนาะ ประมาณ 11-12 วันนะครับ ประมาณ 12 วันนะครับ ประมาณนี้ ก็จะเป็นตัวของ UR นะครับ ตัว UR เนี่ย ถ้าเราสุ่มครบ100 ครั้งเนี่ย เราสามารถมาแลกน้องได้เลยนะ นี่แหละครับ 10,000 ก็คือ ต้องสุ่มให้ครบ100ครั้งนะครับ หรือไม่ก็ไม่ต้องครบ100ก็ได้ ขอแค่เราแค่เก็บกิจกรรม แล้วก็สามารถเอาตั๋วตรงเนี้ยที่เราเหลือจากการที่เราสุ่มตัวของเอลิหรือว่าตัวตู้ rate อื่นๆไปนะครับ แล้วก็จะสามารถเอามาแลกได้ แต่ว่ามันจะใช้ ตั๋วเนี้ยนะครับ ตั๋วตู้ rate เนี่ย2ใบต่อการที่แลกเป็นตั๋ว UR 1ใบนะครับ ไม่สามารถใช้ตั๋วปกติในการที่เราจะสุ่มได้นะ ตัวนี้ถามว่าเก่งไหมก็มันก็เป็นตัวที่โกงที่เราสามารถเล่นได้ในช่วงต้นเกมนะครับ ผมก็เห็นคนเขาปั้นดาวแดงเลยอะโหดจัดเลยอะ แต่ว่าต้องเติมเยอะนะ แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับที่คนเขานิยมใช้กันหลากหลายคนมากเลยนะที่ผมดูจากอันดับเนาะ อันนี้จะเป็นการตีหมู่นะ แล้วมันก็จะมีการปึกๆเห็นป่ะระเบิดน้ำแข็ง นี่ครับ ประมาณนี้ ถามว่า skill ดีไหมผมว่าดีนะ แต่อาจจะไม่ดีเท่ากับอีกตัวหนึ่งมั้ง มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของตัว ซามูไรนะครับ เป็นตัว limited เหมือนกันนะครับ ถามว่าเฮ้ยพี่เอาตัวละครหลักออกยังไงครับ น่าจะต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็สอนเราเองครับว่าให้เราเอาออกเนาะ พอเราจัดทีมตัวเสริมได้เนี่ย เขาจะเอาตัวหลักไปเป็นตัวเสริมนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีอยู่ก็คือตัวของนี่เนาะ น้องเอลินะครับ ที่เราจะต้องสุ่มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัว limited เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัวดาบซามูไรตัวนี้ต้องสุ่มนะ เป็นตัวที่โกงมากๆนะครับ คนละตัวกับตัวนี้เนาะ คนละร่างกันเนาะ น่าจะเป็นคนละร่างแต่ตัวเดียวกันนะครับ เนาะ ก็จะเป็นตัว limited นะครับ นี่เลยตัวนี้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ผมด้วยนะ แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะมาตามไทม์ไลน์นี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนอกเนี่ย อันนี้มันเปิดมานานแล้ว แต่ว่าเซิร์ฟเนี้ยแน่นอนครับ มันก็บอกอยู่เนาะ มันเพิ่งเปิดเมื่อวันที่3เดือนที่8นะครับเนาะ ก็เปิดได้แค่ไม่กี่วันนะครับ10กว่าวันเองนะ ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่ยังเปิดใหม่ ตัวละครก็ยังอาจจะน้อยอยู่ เวลาดู tier list เนี่ย ก็อาจจะดูยากเนาะ แต่ถ้าที่ผมไปดูที่เขาแบบเป็นอันดับของแบบเซิร์ฟอื่นๆด้วยเนี่ย เขาจะใช้ในส่วนของตัวเอลิเนี่ยแหละ เป็นตัว damage หลักนะครับ แล้วก็ จะมีตัวน้องซามูไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่2เนาะ แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นตัวเด็กนะครับ เด็กนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของเจแว่นนะครับ เจแว่นก็เป็นหนึ่งตัวที่เขานิยมใช้กันนะ เจแว่นฮิวอะนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆในเซิร์ฟมีใครได้หรือยัง แต่ว่ามีคนได้แล้วนะ ในเซิร์ฟเวอร์4อะ ใน8บิตอะ มีคนได้มาแล้วนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เขาก็นิยมใช้กันเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็จะมีไม่กี่ตัวนะที่เขาแบบใช้กันเนาะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้ามาถึงเราปั้น2ตัวนี้ครับ น้องแว่นกับตัวเด็กน้อยนะครับ แล้วก็จีเมะก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับ ก็ยังพอมีคนใช้อยู่บ้างนะครับสำหรับตัวจีเมะเนาะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ยังไงฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ